สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกันวันนี้รอบค่ำๆครับ 18 นาฬิกาเศษๆนะครับ 7 กันยายน 2568 แจ้งข่าวครับ พรุ่งนี้ 2 กลุ่มรับเงิน พรุ่งนี้ก็คือวันที่ 8 กันยายน 2568 นะครับ 2 กลุ่มได้รับเงินก็มีกลุ่มที่ 1 ครับ เกษตรกรชาวไร่อ้อยครับ ที่ขายอ้อยสดเข้าโรงงานน้ำตาลก็คือตัดอ้อยสดฤดูกาลที่แล้วนี่แหละ ส่งโรงงานน้ำตาลนะครับ ก็จะมีการโอนเงินช่วยค่าตัดอ้อยสด 69 บาทต่อตันนะครับ โอนทุกวันจันทร์นะครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 8 กันยายน 2568 แต่มีเงื่อนไขครับ ก็คือเกษตรกรชาวไร่อ้อยต้องทำตามขั้นตอนนะครับ ทุกประการมาก่อน เสร็จแล้วก็ต้องกดในแอปทางรัฐนะครับ กดในแอปทางรัฐก็คือกดโอนไปธกส.อันนี้ทำที่แอปทางรัฐนะครับ กดโอนไปธกส.ทำในแอปทางรัฐโดยกดภายในไม่เกินวันอาทิตย์ที่ 7 กันยายนนี่กดไม่เกินวันอาทิตย์เวลา 18 นาฬิกาใครกดโอนในแอปทางรัฐโอนไปธกส.ภายในไม่เกิน 18 นาฬิกา 7 กันยายน 2568 ก็จะได้เงินในวันพรุ่งนี้ 8 กันยายน 2568 นะครับ ส่วนคนที่กดก่อนหน้านี้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเขามีรอบอยู่นะครับ คือรอบหลังจาก 18 นาฬิกา รอบหลังจาก 18 นาฬิกาวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ใครกดช้ากว่า 18 นาฬิกาวันอาทิตย์ที่ผ่านมา จนมาถึงวันนี้วันที่ 7 กันยายนนี่ ก็ยังกดได้ถึง 18 นาฬิกาเช่นเดียวกันกดวันไหนก็ได้นะ ถ้ากดโอนไปธกส.แล้ว พรุ่งนี้วันที่ 8 กันยายนจะได้รับการโอนเงินช่วยค่าตัดอ้อยสด 69 บาทต่อตัน อันนี้กลุ่มที่ 1 เกษตรกรชาวไร่อ้อยได้เงินช่วยค่าตัดอ้อยสด 69 บาทต่อตัน ก็พรุ่งนี้ครับ 8 กันยายน 2568 รอรับเงินนะครับ อีกกลุ่มครับ อันนี้เป็นกลุ่มนักเรียนยากจนครับสำหรับผู้ที่จะได้เงินก็คือ ผู้ที่ถูกประกาศรายชื่อว่าได้รับทุนเสมอภาค ก็คือเมื่อเปิดเทอมที่ผ่านมานี่นะครับ เมื่อเปิดเทอมที่ผ่านมานี่ ครูออกไปสำรวจเยี่ยมบ้านสำหรับกลุ่มที่ไม่ได้เงินมาก่อนเมื่อปีที่แล้วทำนองนี้ เขาก็สำรวจเยี่ยมบ้าน และเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2568 ที่ผ่านมากองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาประกาศรายชื่อนักเรียนกลุ่มสำรวจใหม่ว่าใครได้รับทุนเสมอภาคบ้างนะครับ นี่แหละจะเป็นกลุ่มที่ได้เงิน แต่ว่าการรับเงินก็อาจจะมีบางโรงเรียนนัดรับในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ 8 กันยายน 2568 นะครับ ส่วนโรงเรียนใดที่ยังไม่ได้นัดรับเงินในวันที่ 8 กันยายน 68 พรุ่งนี้ก็จะเริ่มนัด และโรงเรียนจะเริ่มจ่ายเงินได้ตั้งแต่วันที่ 8 กันยายนเป็นต้นไปจนถึงไม่เกิน 3 ตุลาคม 2568 นะครับ ช่วงนี้ช่วงวันที่ 8 กันยายนเป็นต้นไปจนถึงไม่เกิน 3 ตุลาคม 2568 แต่ละโรงเรียนก็จะนัดผู้ปกครองหรือนัดนักเรียนไปรับเงินสดที่โรงเรียนนะครับ อันนี้เป็นกลุ่ม นักเรียนยากจนที่ได้รับทุนเสมอภาคที่ประกาศรายชื่อ 21 สิงหาคม 2568 โรงเรียนก็จะเริ่มนัดไปรับเงินและจะจ่ายเงินในช่วงตั้งแต่วันที่ 8 กันยายน 2568 เป็นต้นไปและไม่ช้ากว่าวันที่ 3 ตุลาคม 2568 จะต้องจ่ายให้เสร็จทุกโรงเรียนนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวนำมาแจ้งวันนี้วันที่ 7 กันยายน 2568 ก็นำมาแจ้ง 2 กลุ่มจะได้รับเงินโดยกลุ่มที่ได้รับแน่ๆเลย 8 กันยายนพวกนี้ก็คือ เกษตรกรชาวไร่อ้อย ค่าตัดอ้อยสด69 บาทต่อตันนะครับได้รับแน่ๆพวกนี้ 8 กันยายน 68 โอนเข้าบัญชีธกส.ส่วนอีกกลุ่ม นักเรียนนะครับนักเรียนยากจน ก็อาจจะมีโรงเรียนที่ได้ช้ากว่าวันที่ 8 ก็อาจจะมีโรงเรียนได้เร็วสุดวันที่ 8 กันยายนพรุ่งนี้ส่วนโรงเรียนที่ได้ช้ากว่าวันที่ 8 กันยายนแต่จะไม่เกิน 3 ตุลาก็เริ่มนัดจ่ายได้แล้วตั้งแต่ 8 กันยายนถึง 3 ตุลาคม 2568 อันนี้เป็นเรื่องราวของโรงเรียนที่จะนัดจ่าย เริ่ม 8 กันยายนถึง 3 ตุลาคม 2568 อันนี้เป็นกลุ่ม 2 สำหรับนักเรียนยากจนที่ได้รับทุนเสมอภาคจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานะครับ สำหรับทุนนะครับ ระดับชั้นอนุบาลนะครับ ได้ 2,000 บาทเทอมที่ 1 ปีการศึกษา 2568 นะครับป.1 ถึงป.6 ได้ 1,920 บาท นะครับม.1 ถึงม.3 1,920 บาทนะครับอันนี้เป็น ทุนเสมอภาคสำหรับนักเรียนยากจนเทอมที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ครับ สำหรับคลิปนี้แจ้งข่าวไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ